สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาพบกับครูพี่ออนอีกแล้วนะคะ วันนี้ครูพี่ออนนะคะมาพร้อมกับหน่วยของอาหารดีเมืองจะนะนะคะ เด็กๆนะคะ อาจจะเคยได้ยินว่าอาหารดีของเมืองจะนะ มีอะไรกันบ้างนั้นนะคะเดี๋ยวเรามารู้จักกันนะคะอาหารดีเมืองจะนะเนี่ยมีมาตั้งแต่สมัยคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายของเด็กๆ คือมีมานานแล้วนะคะ อาหารดีเมืองจะนะชื่อมันก็บอกว่าเป็นอาหารดีแสดงว่ามันต้องดีอาจจะดีด้วยรสชาติแล้วก็คุณค่าทางอาหารนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ก็จะมีอาหารคาวแล้วก็อาหารหวานเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่ามีอะไรกันบ้าง อย่างแรกเลยค่ะ ข้าวดอกลาย ข้าวดอกลายนะคะ เป็นอาหารนะคะของตำบลสะกอมนะคะ ต่อไป ข้าวยำนะคะ เป็น อาหารที่ประกอบไปด้วยสมุนไพรนะคะ มีประโยชน์มากๆเลย ต่อไป ไก่ทอดกะปิค่ะ ก็จะเป็นไก่ทอดนะคะ มีส่วนผสมของกะปินิดนึงอร่อยค่ะ ต่อไปไก่กอและก็จะเป็นไก่ย่างนะคะ แล้วก็ราดด้วยน้ำ ซอสสีแดงๆนะคะ คล้ายๆกับน้ำแกงหวานๆค่ะ อร่อย แล้วก็ต่อไป เป็นข้าวหมกไก่นะคะ เป็นข้าวสีเหลืองๆ แล้วก็มีไก่สีเหลือง มีน้ำจิ้มนะคะ ก็อร่อยเช่นกัน เป็นอาหารที่เป็นของดีแล้วก็หารับประทานได้ง่ายค่ะ จบในเรื่องของอาหารคาวนะคะ เดี๋ยวเรามาดูอาหารหวานกันบ้าง อย่างแรกเลยค่ะ โรตี สามารถทานได้ตอนเช้านะคะ หาซื้อได้ง่าย หรือตอนค่ำๆก็จะมีขายเช่นกันค่ะ ต่อไปเลยนะคะ ทองม้วนสดมะพร้าวอ่อนนะคะ ก็จะมีมะพร้าวอ่อนเป็นไส้อยู่ข้างในนะคะ หอมๆ ต่อไปเป็นขนมชะมดนะคะ ก็เป็นอาหารที่เป็นขนมหวานทานกับมะพร้าวนะคะ ต่อไปนะคะ สุดท้ายแล้วเป็นขนมดอกโดนนะคะ สีเหลืองๆ ก็ทานกับมะพร้าวเช่นกันนะคะอาหารที่ครูพี่ออนกล่าวมาก็เป็นของดีของเมืองจะนะนะคะ ซึ่งมีประโยชน์นะคะ แล้วก็เป็นอาหารที่หาทานง่าย แล้วก็ให้คุณค่าทางโภชนาการนะคะ วันไหนเด็กๆทานอาหารที่เป็นของดีของเมืองจะนะแล้วอย่าลืมส่งรูปมาให้ครูพี่ออนและเพื่อนๆดูบ้างนะคะสำหรับวันนี้ครูพี่ออนลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ